สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนพ้ออีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้ ว่างค่ะ อากาศ อยู่อิตาลีตอนใต้ก็เริ่มหนาวแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้ที่พากันมาเก็บผักคล้ายๆผักเสี้ยนฝรั่งนะคะหรือผักกาดอีหยังหนูก็บ่ฮู้มื้อวานนี่หนูพาลูกมาย่างเล่นมารับแฟน ก็เลยเห็นค่ะอยู่ข้างทางนะคะหนูก็เลยเอาเก็บไปให้แม่ย่าเบิ่งสองยอดแม่ย่าว่ากินได้ว่าซั่นหนูก็เลยที่มาเก็บไปเบิ่งบรรยากาศดูค่ะหม่องที่หนูอยู่จอดอยู่ทั้งคือบ้านนอกชนบทของฝรั่งค่ะ นะคะเนาะแล้วเบิ่ง เขาเฮ็ดบ้านอยู่เทิงภูบ่ นี่อยู่สวนไผ่สวนมันเฮ็ดบ้านอยู่ค่ะ นั่นก็เป็น ทั้งนั้นเดี๋ยวที่ให้เบิ่งนี่ก็เป็นหมู่บ้านนะคะเนาะ หมู่บ้านเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนอยู่ตึกๆนี่เทิงหน้าผานะคะ อยู่เทิงหน้าผามีแต่เทิงหน้าผาทั้งนั้นนะคะ มีแต่ภูเขาล้อมรอบค่ะ สู่แสงน้อยนะคะเนาะ ให้เบิ่ง ฝั่งทางนั้นก็เป็นของหนูค่ะสวนนะคะก็เป็นของหนูตั้งแต่พี่มาไหนแม่นเบิดนะคะ นี่ก็เป็นทางลงเข้าบ้าน ประมาณ300-400 เมตรนะคะ เดี๋ยวนะคะน่าจะให้เบิ่ง นั่นนี่ออกมาถนนนี่ นู่นนะคะบ้าน โอ้นะคะ นะคะ กันแจเอารถแจมาค่ะ มากับหมาตัวหนึ่งล็อกโก้ นี่เวลาไอ้เด็กน้อยไปโรงเรียนหลานไปโรงเรียนก็รถโรงเรียนเขาก็มาฮับนี่นะคะหม่องนี้หม่องเป็นลานบ่แม่นที่เจ้าของที่ของข้างกันค่ะเป็น ฮ่มไม้ มาฮับมันแล้วก็มาเฮาก็มาส่งลูกหม่องนี้ เวลาเลิกเรียนแล้วก็มารอรับลูกออกหม่องนี้เลยสบายฝั่งนี้เป็นของเจ้าของอันนี้ก็ ให้เบิ่ง นี่เป็นฝั่งของเจ้าของปีนี้มันบ่ค่อยดกค่ะ มะกอก เบิ่งนะคะเนาะที่เฮ็ด ต้นนี้มันบ่ดกปานใดมันแก่แล้วบ่ได้ตัดกิ่งนะคะ เดือนในพฤศจิกเดือนธันวาค่ะเดือนพฤศจิกาธันวาก็เก็บแล้วค่ะ เวลามันสุกมันจะเป็นหน่วยดำๆค่ะหน่วยดำๆจังซี้ค่ะ นี่ดำๆ แล้วเนี่ยเขาก็จะมีไอ้คล้ายๆเป็นไอ้ส้อมไอ้ใหญ่ๆน่ะ กวาดลงจ้ะค่ะ นี่บ่ค่อยดกถ้าดกก็เป็นเส้นเป็นสายอยู่ล่ะค่ะ บางปีที่ บางต้นปีกลางบางเดือนใดเนาะ 4-5 เดือนที่แล้วน่ะไอ้จ้างเพิ่นตัดกิ่ง ทุ่งนี่ก็เป็นโล่งกว้างเลยค่ะเนี่ย เพิ่นเอาไว้ให้บ่ได้ปลูกอีหยังปลูกหญ้าขึ้นซื่อๆน่ะค่ะเพราะมันหญ้าขึ้นสูงแล้วเวลามันแห้งเพิ่นก็มาตัดเอา ไปให้งัวให้ควายหรือจั่งใดนี่ล่ะหนูก็บ่ฮู้เขาปลูกไว้เลี้ยงหญ้าหนูที่มาเก็บผักเนาะค่ะเนาะ จีจี คนหน่อยเด้อสวัสดีท่านผู้ชมนะลูกสวัสดีค่ะ หนาวเลยเด้อค่ะเด้อเดือนวันที่10 ตุลาคม ค่ะหนูที่พาไปเก็บนะนะ อันนี้ก็ องุ่นปลูกไว้เฮ็ดไว้นะบ่ปลูกหลายแล้วองุ่นดำๆ โชคดีเนี่ยอันนี้อยู่ใกล้โรง ไฟฟ้าที่นี่ นะคะแม่นเบิดนะคะ ต้น นี่อันนี้เพิ่นมาตัดหญ้า ทาง ใกล้ฮอดแล้วค่ะเดี๋ยวเอาลูกไปห่มก่อน เดี๋ยวเอาลูกไปเป็นทางลงค่ะ นี่มีแต่ป่าเนี่ยพุ่นล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดสวนเนาะเขตทางนี้ชนบท อันเนาะเอาลูกไว้อันนี้ก็ ตึบมันที่เก็บพาเก็บ มันจะให้เบิ่งนะคะเนาะ นี่ มันบ่มีหมามาฉี่มาเหี่ยวดอกงามเอเล่อยู่ เป็นปุ่มอยู่ก็มีค่ะ เนี่ยค่ะ มันขึ้นธรรมชาติเด้อค่ะเนาะเก็บเบิ่งนะค่ะ ย้อนแสง ที่เก็บให้เบิ่ง โอ้แสงเนาะ เก็บมันก็ที่โป่งขึ้นเองนะค่ะแบบนี้นะ เก็บ ย่าว่ากินได้ แก่แล้วเด้ คล้ายๆผักเสี้ยนนะนะคันนั้นนี่นะคันมันกินได้คันมันคั่นส้มได้หนูที่เอาไปคั่นส้มเด้ นึกว่าหาหนูหาบ่พอจากเที่ยผักเสี้ยนไอ้ฝรั่งน่ะ ว่าที่เอาไปคั่นส้มอยู่อิตาลีทั้งนี้มันบ่มียังวะ จ้าลูก เอาเนาะหลายๆอยู่ค่ะ จ้า ฮะ นะคะอยู่นั่นก่อนลูก เดี๋ยวมาม่าเก็บผักนี่ก่อน โอ้บ่มีผู้ใดจับกล้องให้เนาะ จะ หาอะไรลูกหืม ให้เก็บให้โป่งขึ้นได้น่ะ เดี๋ยวมาม่าพาไปนี่ จักว่าต้นอีหยังกินได้บ่บุน่ะ หนูก็บ่ฮู้ แปลกประหลาด อะไรลูก เดี๋ยวจะเอาอันของให้ลูกใหม่ก่อน โอ้ย เวลาเฮ็ดคลิปนี่นะ แอ่วไห้บ่อยู่โลดละ